สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านวันนี้มนุษย์จะพามาทำ dolphin นะคะปลาโลมา ตอนแรกเตรียมหน้าดิน ทำนูนๆขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ปูด้วยผ้าสีดำสำหรับปูสวนนะคะป้องกันหญ้าขึ้นนะคะอันนี้ของเก่านะคะก็เลยเป็นรูจากนั้นก็ แล้วก็เอาหินมาวางเป็นรูปปลาโลมานะคะ ทำเป็นโครงสร้างเลยนะคะเป็นรูปปลาโลมา ตอนที่ทำฝนตกแรงก็เลยไม่ได้ถ่ายช่วงที่ทำต้องขออภัยด้วยก็ได้ประมาณนี้นะคะโครงสร้าง อันนี้ครีบของเขาครีบของเขา ปลาโลมาน้อยนะคะดอลฟินน้อยเอาสีใสนะคะสีขาว ตัดกับสีเขียว เอาสีธรรมชาตินะคะลงนะคะ ตรงนี้ก็จะเอาสีขาวนะคะลง ตรงครีบตรงนี้ก็เป็นสีเหลืองนะคะ ตรงข้างๆก็เป็นสีเทานะคะเทาแดง ค่ะ เหมือนเดิม เสร็จแล้วนะคะดอลฟินนะคะเราจะเอาปลูก กุหลาบหินตรงนี้นะคะ ข้างบนหัวของปลา แล้วก็ตรงนี้ด้วยปลูกเสริมขึ้นไปอีกนะคะ ดอลฟินนะคะปลาโลมาเสร็จแล้ว มนุษย์อาจจะไม่ใช่มืออาชีพนะคะ ก็เป็นแค่มือสมัครเล่น ก็ลองทำดูนะคะ หน้าบ้านหน้ามอง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ